โอเคก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมเช่นเคย Moe Day นะครับผมโอเคครับผมเพื่อนๆน่าจะได้รูปเห็นรูปหน้าปกของผมไปแล้วนะครับว่าคลิปวิดีโอนี้เนี่ยจะเกริ่นเกี่ยวกับการทำกิจกรรมตรุษจีนอ่ามีการแจกบัตรม่วงหรือว่าบัตรเอ่อปลดล็อก skin A นั่นเองนะครับผมนะเป็นบัตรปลดล็อกที่ถาวรนะครับอาจจะมีบาง skin ที่ไม่สามารถปลดล็อกได้อย่างเช่น skin อะไรบ้างเนาะอันนี้ผมก็เกริ่นไว้ก่อนนะครับว่าจะเป็นพวก skin ที่ไม่มีทางปลดได้แน่นอนก็คือ skin พวก crossover นะครับ เพื่อนๆก็จะถามอีกว่า skin crossover คืออะไร skin crossover ได้แก่พวก LINE Friends โคนันทุกอย่างเลยครับที่บอกว่ามันเกี่ยวกับอนิเมะหรือว่ามันเกี่ยวกับ เกมข้างนอกที่ไม่ได้เกี่ยวกับเกม Identity V จะไม่มีทางปลดล็อกได้เด็ดขาดนะครับ จะมี skin บาง skin อีกนะครับที่ไม่สามารถใช้บัตรม่วงปลดล็อกได้ มี skin อะไรบ้างหรอ ก็ง่ายๆเลยครับ skin ที่เป็นระดับ A แล้วก็ขายเป็นกระดุมแดงเท่านั้นส่วนใหญ่เลยนะครับ จะไม่สามารถปลดล็อกได้ ผมมั่นใจ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะว่าไม่สามารถใช้บัตรม่วงปลดล็อกได้นะครับผมนะ เดี๋ยวเพื่อนๆก็จะถามอีกว่า อ้าว แล้วเราจะเปลี่ยนเราจะแลก skin อะไรได้บ้างล่ะพี่ อ้าว มา เดี๋ยวผมพาไปดูเลยดีกว่านะ อ่ะ skin อันนี้แลกได้ง่ายๆที่สุดเลยนะ แบบ basic ขั้นพื้นฐาน อ่ะ อย่างนี้เลยฮะ เราก็กดมาที่ตรงนี้นะ อ่ะ อันนี้ไม่เกี่ยว จากนั้นเรากดมาที่กาชานะครับ จากนั้นเราหานะครับ เนี่ย อ่า ให้เห็นอย่างเงี้ย เห็นไหม ยังไม่ได้รับการแลกเปลี่ยน อันนี้คือเราไม่ต้องไปสนใจ แต่เรากดเข้ามาเลย อย่างนี้เราก็นั่งดูเลยครับว่า skin ไหนที่เรายังไม่มีนะ คือเราสามารถปลดล็อกได้หมดเลยนะ skin ที่อยู่ในตรงนี้เนี่ย อ่ะเนี่ยที่เห็นกันอยู่ตรงข้างๆนะครับ อ๋อ เนี่ยจะเป็นตัวอะไรก็ปลดล็อกได้หมดเลยนะ อะไรที่อยู่ในกาชานี้ที่เป็นระดับ เอ้ย ที่เป็น skin ระดับ A เราสามารถแลกได้หมดเลยนะ หนึ่ง skin นะครับ ถ้ามีบัตรม่วงหนึ่งใบนะ นั่นแหละ คือเข้าใจง่ายๆเลย แล้วก็ผมจะพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าพวก skin เนี่ย อ่ะ skin เนี่ย ไม้มอร์กันของอีไลอะไรอย่างเงี้ย เพื่อนๆอยากได้กันใช่ไหม มันปลดล็อกได้นะ แต่มีข้อแม้ มีข้อแม้ตรงที่ว่า skin พวกนี้เนี่ยจะต้อง อะไรนะ หมด re season ไปก่อน พอ re season ปุ๊บใช่ไหม คือ skin พวกนี้เนี่ย อ่ะ แม่งูกับสาวน้อยเนี่ย ก็จะเข้ามาอยู่ในกาชาตัวนี้นั่นเองนะครับนะ ก็จะมาอยู่ในรายชื่อ list พวกนี้เลยนะ เราก็สามารถใช้บัตรม่วงแลกได้เช่นกันนะครับ แต่ว่าก็ต้องรอหน่อยเนาะ อ๋อ รอ รอให้ re season ก่อน จากนั้นเราก็จะสามารถแลก skin ที่เพื่อนๆต้องการได้เลยนะครับ อ่ะ มา เราบอก เราอธิบายเกี่ยวกับการแลก skin ไปแล้ว จากนั้นเดี๋ยวเรามาอธิบายเกี่ยวกับกิจกรรมของตรุษจีนกันดีกว่านะครับ ไปกันเลยจ้า เอมาเจอกันหน้านี้นะครับ กิจกรรมตรุษจีนเนี่ยไม่เข้าใจยากอย่างที่คิดนะ ผมบอกเลยนะ เพื่อนๆหลายคนไม่เข้าใจ เพราะว่าเพื่อนๆหลายคนทุกปีจะเป็นประมาณว่าอ่านแต่ไม่ได้อ่านหมด เออ บางคนแบบอ่านแล้วไม่เข้าใจ เออ อันนี้ผมผมพอเข้าใจนะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาตอนแรกเนี่ยให้เพื่อนๆสังเกตตรงด้านขวามือนะ ในขวามือจะมีคำว่ากิจกรรมล่าสุดนะครับ ที่มีพี่อูฉางร่างดำร่างขาวนะ อ่า ยืนอยู่ แล้วก็มีน้องกาบอดถือโคมลอยนะ จากนั้นเรากดเข้าไปเลยครับผม อ่า พอกดเข้ามาก็จะเห็นตัวโจนั่นเองนะ แล้วก็มีในส่วนของนักบินกองทัพ แล้วก็พี่อูฉางนะ อ่า ตรงนี้เราก็ไม่สังเกตอะไรมากนะ อ่ะ เดี๋ยวเพื่อนมาหน้านี้แล้วเพื่อนๆจะถามว่า เอ้าพี่ แล้วบัตร skin ม่วงระดับ A ที่ปลดล็อกที่พี่พูดเมื่อต้นคลิปเนี่ย มันอยู่ตรงไหน อ่ะ เราก็สังเกตกันให้ดีนะครับ ว่าด้านขวาล่างของเราจะมีน้องเสือนะ อันนี้เป็นเป็นน้องเสือนะครับ เพราะว่าสัญลักษณ์ของปีนี้เป็นปีเสือ อ่ะ ทาง Identity V เนี่ยก็จะเอาเป็นสัญลักษณ์ของเสือมานะครับผมนะ เราก็กดเข้าไปที่น้องเสือเลยนะครับ ที่เขียนว่าร้านค้ากิจกรรมนะ กดเข้าไปครับผม จากนั้นมันจะมีคำว่าร้านค้ากิจกรรม แล้วก็มีเขียนว่าเออวันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่ คือร้านค้าเนี่ยมันจะออกไปตอนไหนนั่นเอง อ่ะ จากนั้นเรามาดูกันต่อนะครับว่า ของในร้านค้าของเกม Identity V เนี่ยมีอะไรกันบ้างนะ อ่ะ มีเครื่องแต่งกายระดับ A นะครับ อันนี้แหละครับที่ผมพูดเกริ่นไปในตอนแรกว่าเราสามารถเอาไปแลกได้ เป็น skin ถาวรเลยนะ เราไม่ต้องไปสุ่มเลย ใช่ เราได้ถาวรมาเลยนะ คุ้มมาก ใครที่เล่นเกมไอเดนแล้วอย่าพลาดกิจกรรมนี้เด็ดขาด มาทุกปีวันตรุษจีนนะครับ โอเค ต่อมาเป็นเครื่องประดับแต่งกายของหญิงตาบอดนั่นเองนะครับ หรือว่าน้องตาบอดนะ เป็นเครื่องแต่งกายระดับ B นะครับ ระดับ B นะ ย้ำว่า B ไม่ใช่ A นะครับ อ๋อ ต่อมาเป็น เอ่อ ค่าของเปาของสาวน้อยนั่นเองนะ อีกอันหนึ่งเป็น เอ่อ แจ็ค เอ้ย ไม่ใช่แจ็ค ค่าแจกอั่งเปาของ Smiley Face หรือว่าโจ๊กเกอร์นั่นเองนะ โจ๊กเกอร์ที่เป็นฝั่ง hunter นะครับไม่ใช่ฝั่งเฮอนะ ต่อมาเป็นอีกอันหนึ่งนะครับ ก็คือเป็นเครื่องประดับทั่วไปของฝั่งผู้มีผู้เอาชีวิตรอดนะครับ ก็คือเป็นน้องเสือนะ อ่า เสือผ้านะ เสือผ้านะ จะไปอ่านว่าเสื้อผ้านะ <laughs> ขำเลยนะ โอเคครับผมอ่ะ ก็มาต่อมาก็จะเป็นในส่วนของกรอบของวันตรุษจีนของปีนี้นั่นเองนะครับ ก็ใครที่อยากจะได้กรอบวันตรุษจีนก็อย่าลืมไปครอบครองกันนะครับ บอกเลยว่าสวยเหมือนกันนะ แต่ผมชอบของปีปีแรกก่อนนะ ปีแรกนี่คือกรอบเท่มากนะ โอเคครับผมไปเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ อ่าคำอธิบายกิจกรรมกันดีกว่านะครับ ไปกันเลยจ้า แล้วก็มาหน้านี้นะครับนะ ออกจากร้านค้ามาเราก็จะมาอยู่หน้านี้เหมือนเดิมนะ แต่ว่ารอบนี้จะมีพี่พี่นักมายากลมา แต่ก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรนะ ผมก็พูดเป็นนั้นแหละ เราก็ให้สังเกตนะมันจะมีหมวดต่างๆ มีการแสดงพลุตรุษจีน มีภารกิจป้าย แขกผู้มีเกียรติเชิญด้านใน อ่า แล้วก็เช็คอิน อธิษฐาน แล้วก็ไปจัตุรัสอธิษฐานใช่ไหม ให้เราเนี่ยไม่ต้องสังเกตอะไรมากเลยฮะ ดูฝั่งเราฝั่ง survivor เราฝั่งเซอร์เขาเข้าไปข้างในกันเราก็ต้องเข้าไปด้วยครับ จากนั้นให้เรากดแขกผู้มีเกียรติเลยนะครับ เข้าไปเลยจ้า อ่า พอเข้ามาแล้วนะก็จะมีพวกตัวละคร Identity V นะครับ ยืนเรียงรายกันอยู่เลยนะ คือเขาจะต้อนรับพวกเรานั่นเอง มาตอนแรกเนี่ย คือน้องบอดอ่ะจะไม่ขึ้นอย่างนี้ก่อน ให้เราอ่ะพูดคุยกับตัวละครพวกนี้ให้หมด หรือจะคุยแค่น้องบอดอย่างเดียวก็ได้นะ อ่า ตอนแรกเราก็พูดคุยกับน้องครับ อ่า แล้วทีนี้จะมีตัวเลือกให้เราขึ้นมา ให้เรากดคำว่าช่วยจากสถานที่นะครับ ถ้าเรากดคำว่าเดินเล่นรอบๆ ตัวตัวน้องบอดเนี่ยจะปล่อยให้เราเดินเล่นก่อน คือให้ไปคุยกับคนอื่น คือเราจะไม่สามารถดำเนิน quest ต่อได้เอง แต่ถ้าเราจะดำเนิน quest ต่อ เราต้องกดช่วยจากสถานที่นะครับ อ่ะ จัดไปครับผม จากนั้น อ่ะ มาหน้านี้นะ เพื่อนๆก็จะเห็นพวกเฟอร์นิเจอร์นะครับ เป็น เอ่อ เวทีละครหุ่นเงา อ่ะ อันนี้คือแบบน่าจะเป็นป้าย อะไรสักอย่างหนึ่ง อันที่สองนี่เป็นเครื่องดนตรีนะครับ เครื่องดนตรีนี่ก็คือว่าเราก็ต้องไปทำ quest มา ของเฟอร์นิเจอร์พวกนี้เราต้องทำ quest มาหมดเลยนะครับ ถึงจะได้มา ใช่ ตอนนี้คือผมมีในส่วนของ เอ่อ เครื่องดนตรีแล้วนะครับ ก็คือเห็นไหม ตรงใกล้ๆกับรูปภาพ เดี๋ยวผมจะวงให้ก็คือถ้าเราทำ quest เสร็จเรียบร้อย เราสามารถเอากีตาร์เนี่ย หรือว่าตัวเครื่องดนตรีเนี่ยไปวางไว้ตรงจุดที่เขากำหนดได้นั่นเองนะ แล้วก็แบบเป็นการตกแต่งเวทีล็อบบี้นั่นเอง อ่ะ ก็อธิบายคร่าวๆประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูนะ แต่ก่อนอื่นเราไปรับ quest กันก่อน อ่ะ ย้อนสอนกลับมานะครับ จากนั้นวิธีการดู quest ดูยังไง อ่ะ ให้เราสังเกตด้านซ้ายมือซ้ายล่างของตัวเองนะครับ ด้านซ้ายมือล่างตัวเองนะ มันจะมีในส่วนของกระดาษ อ่ะ ภารกิจการสร้างใช่ไหม มันจะมีกระดาษแล้วก็มีดอกไม้ ให้เรากดตรงนั้นเลยนะครับ อ่ะ กดขึ้นมาก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ นะ อ่ะ คือก่อนหน้านี้ผมวางเครื่องดนตรีไปแล้วนะ เดี๋ยวผมจะให้ดู quest อ่ะ เห็นไหม มันจะกากบาทถูก quest ของเราก็คือออนไลน์ค่ะ ส่งไปครบสี่สิบนาที เราออนไลน์ครบแล้ว เราก็จะได้เครื่อง อ่า เครื่องมือสะสม เครื่องดนตรี แล้วก็อันนี้นะครับ เนี่ย ที่สามารถเอาไปแลกบัตรม่วงได้ อ่ะ เดี๋ยวเพื่อนๆก็จะถามอีก แค่นี้มันจะเอาไปแลกได้ยังไง เพราะบัตรม่วงใช้ หนึ่งร้อยห้าสิบ เดี๋ยวฟังไปเรื่อยๆ ผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ อ่ะ โอเค จากนั้นมานะครับ ถ้าเพื่อนๆทำ quest เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนะ ก็ให้กดรับไปเลย อ่ะ มันจะขึ้นว่าสำเร็จแล้วนะ เห็นไหม พอเราสำเร็จแล้วเรียบร้อยใช่ไหมครับ คือ ต่อมาอันนี้คืออันที่เพื่อนๆน่าจะติดกันอยู่เยอะหลายคนแล้วก็หลายๆคนยังจะไม่เข้าใจกัน ก็คือว่าอ่ะมันมีเขียน quest ว่าชนะเกมสะสมสองแมตช์โดยเฉพาะเฉพาะโหมดจับคู่อาจจะระดับรวมพลังผู้ล่า เอ่อคะแนนสืบสวนถึง สองพัน เป็นอย่างต่ำของเกม แล้วก็กดไลค์ครบสิบครั้งบลาบลาบลาใช่ไหมโอเค เพื่อนๆลองสังเกตด้านใต้คำอธิบายแต่ละอันดูนะครับ เขาเขียนว่าเปิดเอ่อสองพันยี่สิบสอง เดือนที่หนึ่งวันที่ยี่สิบสี่ใช่ครับผม วันนี้ที่ผมอ่านเนี่ยเป็นวันที่ยี่สิบสองฉะนั้นเราต้องรอเวลาให้ถึงวันที่ยี่สิบสี่ก่อน แล้วจากนั้น quest พวกนี้จะสามารถเปิดให้เราทำได้นั่นเองนะครับนะโอเค พอทำได้พอกดไลค์ครบสิบคนใช่ไหมอ่ะเราก็ไปดูต่อ อ่าหนีหลบหนีออกหลบหนีออกจากเครื่องในบทบาทผู้รอดชีวิต ก็คือให้เราเล่น Survivor สองครั้งนั่นเองนะ ไม่จำเป็นว่าต้องคะแนนเท่าไหร่ แต่ผมว่าเกิน สองพัน จะดีกว่านะ เพราะว่าเดี๋ยวเผื่อเขาไม่บันทึกแมตช์ให้ อ่ะอย่างนี้เรามาสังเกตอีก เปิดเมื่อ สองพันยี่สิบสอง เดือนที่หนึ่ง แล้วก็วันที่ยี่สิบหก ใช่ครับ quest พวกนี้จะเปิดวัน เอ่อทำสองอันต่อสองวันนะครับนะ ก็จะเปิดครั้งหนึ่งนั่นแหละเพื่อนๆก็จะติดตรงนี้เป็นธรรมดาต้องรอให้แบบถึงวันที่เขาจะเปิดก่อนอ่ะหวังว่าจะเข้าใจกันนะครับว่าทำไมเพื่อนๆถึงทำ quest ต่อไปไม่ได้ ก็คือว่าต้องรอวันที่ที่เขากำหนดไว้นั่นเองถึง quest จะเปิดให้ทำกันได้นะครับ โอเคอ่ะก็ลองดูของรางวัลกันนะ เห็นไหมมันจะมีกีก้าไม่พอร้อยห้าสิบแน่นอน เพื่อนๆจะต้องสงสัยว่า เอ้าพี่ก่อนให้ผมทำ quest ถึงอันสุดท้ายแล้วนะพี่ มันก็ไม่มีทางที่จะได้บัตรม่วงแน่นอนนะพี่ แล้วผมจะเอาไปแลกยังไงอ่ะ โอ้ อันนี้ผมก็จะมาอธิบายให้ฟังต่อนะ ว่า อันนี้คือคือเราออกมาแล้วนะ คือใครได้เฟอร์นิเจอร์อะไรก็เอาไปประดับ อ่ะ เราเราจะไม่ยุ่งกับอันนี้แล้วเพราะว่าเราอธิบายครบแล้ว เดี๋ยวพูดมากเพื่อนๆจะงง โอเค มาตรงหน้านี้นะครับ คือหน้าตรงนี้นี่แหละจะทำให้ทุกคนได้ในส่วนของอะไรเนี่ยกีตาร์เนี่ย ได้ในส่วนของกีตาร์เนี่ย เอาไปแบบว่าแลกในส่วนของเครื่องมีเครื่องประดับหรือพวกของรางวัลต่างๆที่อยู่ในร้านค้าได้นั่นเองนะครับ เนี่ยเพื่อนๆลองสังเกตนะครับ การแสดงพวกตรุษจีน อ่ะ แล้วก็มีอะไรอีก มีนี่นี่ภารกิจป้าย ไปจัดกุหลาบอธิษฐานใช่ไหม ที่เขายังไม่ปลดล็อกเนี่ย เพราะว่าเวลามันยังไม่ถึงนั่นเองนะครับ คือลองดูให้ดีนะว่าวันที่สามสิบเอ็ดอย่างเงี้ย เออ วันที่สามสิบเอ็ดเดือนที่หนึ่ง แล้วก็จนถึงวันที่หกเดือนที่สอง นี่ผมกำลังพูดถึงการแสดงจุดพลุตรุษจีนนะครับนะ โอเค แล้วก็เรามาดูภารกิจป้ายนะ โอ้ย พี่อูฉางนี่บังยังเลย <laughs> แหมใส่แว่นแล้วยืนเท่เลยนะโห ก็นะครับนะ ก็จะเป็นวันที่เก้าเดือนที่สองนะครับผมนะ ก็จะทำได้จนถึงวันที่สิบห้าเดือนที่สองนั่นเองนะ ภารกิจป้าย อ่า ต่อมาเป็น เอ่อภารกิจไปจัตุรัสนั่นเองอธิไปจัตุรัสอธิษฐานนะก็คือจะเปิดวันที่สามสิบเอ็ดเอ้ยเปิดวันที่สามสิบเอ็ดเดือนที่หนึ่งนะครับทำได้จนถึงวันที่สามของเดือนที่สองนะครับนะก็คือว่าให้เพื่อนๆเนี่ยลองเข้ามาเช็ค quest บ่อยๆนะครับว่ามันถึงวันที่เขาเปิดหรือยังจากนั้นคือเพื่อนๆเข้าไปเล่นโหมดตามพวกนี้นะมันก็จะมีการแจกกีตาร์นั่นเองนะแจกให้ผมผมเชื่อเลยนะว่าทุกอันเนี่ยถ้าทำหมดทุกอันเนี่ย ของในร้านค้าพวกนี้ทุกคนจะแลกได้ครบหมดเลยไม่มีตกค้างแน่นอนนะครับนะฉะนั้นไม่ต้องกังวลไปนะครับตอนนี้คือเพื่อนๆค่อยๆเล่นทยอยเล่นไป quest มันจะเปิดทีละนิดทีละนิดทีละนิดมันไม่ได้เปิดทีละตู้มเดียวเลยนะครับคือหลายๆคนอาจจะแบบพี่ผมอยากได้บัตร A แล้วว่าอยากได้บัตรม่วงมันทำไม่ได้ครับมันต้องรอเวลาครับผมนะ โอเคครับผมนะอีกอันนึงที่ผมไม่ได้อธิบายก็ อันนี้คงไม่ต้องอธิบายอะไรเยอะหรอกก็แค่เป็นการเช็คอินนะครับคือว่าให้เพื่อนๆเนี่ยเข้าเกมมาแล้วก็ทำการเช็คอินอ่ะเช็คอินในของแต่ละวันนั่นเองนะถ้าเราเช็คอินครบสิบสี่วันเราก็จะได้ในของของรูปประดับโปรไฟล์ไปเลยนะจ๊ะเป็นแล้วผมบอกเลยว่าประดับโปรไฟล์พวกนี้เป็นไปได้อาจจะไม่กลับมาแล้วนะครับถ้ากลับมาส่วนใหญ่จะใช้เป็นเพชรม่วงสุ่มแต่ แต่จริงๆส่วนใหญ่ไม่กลับมานะ อ่ะก็เป็นประมาณนี้นะครับผมนะก็ลองดูกันนะครับว่ามีของขวัญอะไรบ้างอ่าพี่อูฉางก็แบบใส่แว่นเท่เลยโหดูดิ <laughs> โอเคครับผมนะใครสงสัยในส่วนของคลิปนี้สงสัยตรงไหนยังไงก็ลองคอมเมนต์บอกกันได้นะเดี๋ยวทางผมจะช่วยอธิบายให้มันดีขึ้นกว่านี้คือพูดให้มันช้าทำอะไรพูดให้เพื่อนๆเข้าใจแต่ผมคิดว่านะ ผมอธิบายแค่นี้น่าจะเข้าใจกันหลายคนหลายอย่างหลายคนน่าจะเข้าใจกันมากขึ้นนะครับนะโอเควันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้า